ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมต้องเป็นแมสซี่ฝรั่งเศสป้ายเหลืองและเป็นตามสภาพเก่านอกนะคะ เพราะเขาหล่อแบบนี้นี่เองนะคะ แต่หล่อขนาดนี้นะคะ ชอด่านช้างก็มีการเก็บระบบให้นะคะ เช็คระบบให้ที่พร้อมจะไปใช้งานเลยนะคะ เป็นเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในค่ะในไทยนะคะ และคันนี้เป็น เอ็ม เอฟ หนึ่งสองแปด ซึ่งมีหน้ากาดนะคะ แล้วก็ตัวเรียกว่าหนวดกุ้งนะคะ แล้วก็ราวหนวดกุ้งที่มากกว่า หนึ่งสองสี่ ก็จะเป็นตัวที่เก็บฟางได้ไวกว่านะคะ แต่ขนาดเขาก็จะใหญ่กว่านั่นเองนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ อยู่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่เดียวกับขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ เขาคือที่เดียวกันย้ำกันอีกสักครั้งว่าเราอยู่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โทรมาได้นะคะ ศูนย์หกสาม เก้าสองหก สี่หนึ่งห้าหก นะคะ สอบถามเพิ่มเติมแต่มาเจอตัวจริงก็ต้องที่ชอด่านช้างนะคะ ป้ายเหลืองเหลืองใหญ่ๆนั่นเอง